เออนะ นึกมองปู่ตาปู่คือพระเขาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มกับคือกับข้างกับบากับท้องสักการะบูชาเทิดไพคือว่าทุกพระองค์ นึกมองนึกมองนึกมองด่วนว่าค่ะคือด่วนไปใช้เป้าไปใช้ให้ถาม ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เออ
จักโมงแล้ว
สี่โมงครับปู่
คือโมงนะ
สี่โมงตรง
เหรอ
สี่โมงตรงครับ
คือโมง
ครับผม
คือโมงหมายความว่ายังไง
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าครับปู่
คือนาฬิกา
แม่นอยู่ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
อืมก็คือยังไง
<chuckles>
วันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหม
ครับปู่
มือหนึ่งวันที่สิบเก้าอืม เหลือจากมือบักเกิดเอกเลือกจะออกนะอืม
เหลืออีก
บ่อย่ายื้อหรอกอืม
สิบเอ็ดมื้อบ่
เออหาว่าหาว่าอย่ายื้อยังไง
ได้อีกได้อีก
เหลือกี่วันพ่อว่าอย่างนั้นอืม วันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหมอืมจังเราจะถึงเดือนคือพอถึงเดือนก็เหมือนถึงใจ
ครับ
มือถึงพระรุ่งพระร่างเฮือนข้างบ้านทองก็จะคือเขายึดระดับพ่อจะมันถูกมันงานอืม กรรมของเว้นเว้นของกรรม ขั้นว่าคือก็อยากได้น้ำเพิ่นคือบ้านข้าหาบ้านดื้อกับว่าเพิ่นนั่นแหละ ขั้นผู้ขาไปโดดแค่นั้นแล้วก็เหมือนน้ำนั่นอืมมือเฮือนขายเฮือนมือข้างขายข้างอืมมือบ้านละขายช่องไปทั้งข้างละเนาะอืม
<chuckles>
อ้าวบาปกรรมบาปกรรมพระบาทนะอืม เพราะฉะนั้นลูกร้านทุกผู้ทุกคนอืม ทำมาหากินแต่ทำมาหากินอยู่กับพอแต่ว่าหางบ่มีก้าเขื่อ หาตั้งแต่น้อยๆจนเฒ่าอืมไม่ได้ถึงตายถึงคือคือคือพอ เออ เงื่อนทางบ้านช่องก็คือคือเยอะเด้อกูเมืองนี่อือพอเจ้าสิไปหาทางว่าค่ะ คือจังไรมาขอพรชิงครับคือนี่ล่ะเออขอพรจากองค์ปู่ตาปู่ชื่อประขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเออพร้อมกับไม้คู่ คือเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้คือได้ครับเออขั้นผู้ขามือบุญด้าบารมือขอโปรดประทานโชคลาภให้เด้อผู้รักคนกว่าการขายเรื่องเราอีรักกองก้อย
ค่ะปู่
เออปานได้คือโพคือพายพอกับโพพายทุกมือนั่นนะ เพียงแต่ว่าลูกหลานจะเอาได้ไหม สำหรับเออวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกใช่ไหม มือวันเชียงโชคไงเนาะอืม
ครับปู่ ครับ
ผู้ใดก็อยากได้มาปลดเปลื้องเงินคืนผู้ใดก็อยากมาแก้ปัญหาให้กับตัวเอง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนจะรวยพร้อมกันเป็นไปไม่ได้นะยืมนะ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างบางเทื่อบางชื่อบุญชิ้นทานเข้ามาบ่ทันฮอดเพิ่นเอาแตกบึ้นบึ้นกับของบ่ได้เขาได้รอยได้ช่างกับของได้สลึงได้เปื่อนไปจังค่ะเพราะฉะนั้นลูกหลานนี่ล่ะการทำบุญบ่เกินกันคนบารมีก็แตกต่างกันบารมีคืออะไรบารมีก็คือคนที่คือคือขามือจิตใจเป็นชิ้นเป็นธรรมรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีบารมีก็เลยเกิดใช่ไหมลูกใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นลูกหลานนี่แหละจำคำพอไว้แล้วลูกเด้อเออพ่อแม่บ่อยากให้ลูกให้เต้าโตหมอนรกมุกใหม่พ่อแม่อยากทุบอยากรังลูกหลานให้ขึ้นจากเมืองนรกแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะใจเขามีมารมาครอบงำมารตัวนั้นก็คืออะไรมารตัวนั้นก็คือจิตคือใจของเรานั่นเองในเมื่อเอาชนะใจตัวเองไม่ได้เอาชนะมารไม่ได้ก็ต้องแพ้พ่ายก็ต้องเดินตามสายมารมารพาเดินทิศทางก็ต้องไปตามเขาเพราะว่าอืมจิตใจเฮานั่นมันบ่เที่ยงมันบ่ตรงมันเอ็นเอื้องมันอ่อนไหวเออบ่ฝึกจิตบ่ฝึกใจมันกับบ่ได้เป็นหยังต้องฝืนคือพอบอกเป็นหยังเฮาต้องฝืนเออฝืนอืมเอาชนะให้ได้มึงสิดึงกูไปหรือกูบ่ไปอืมมึงจะดึงกูไปนรกใช่ไหมกูไม่ไปเออมองได้เห็นแสงสว่างมองได้มือตัวอย่างที่ดีเฮาเฮ็ดไปแล้วเด้อเอาตัวอย่างที่ดีไปปฏิบัติเออเพื่อภพภูมิภายหน้าของเฮานำเพื่อปัจจุบันชาติทุกมือนี่คือได้มือรู้มือกินบ่ได้เดือดเนื้อร้อนใจผู้ละคนก็เป็นทุกข์มกทุกข์ใจนอนเป็นนอนกรรมกรรมคือหยังกรรมเก่ากับมือกรรมใหม่กับมือสะสมกรรมบ่มันสะสมบุญกับมือผู้บางคนนี่ละลูกมันก็เลยบ่เกิดงั้นอืมทุกสิ่งทุกอย่างลูกร้านก็เลยคิดพลาดแล้วคิดพลาดอีกบางคนไม่ได้ผิดพลาดเพราะตัวเองอืมแต่ว่าลูกเต้าลูกอืมพ่อแม่เฮ็ดนำลูกร้านลูกดีนะแต่ว่าพ่อแม่สอนลูกดีแต่เป็นงั้นทำไมไม่เอาความพ่อแม่เอาแต่ความมูว่ะเอาแต่มูเป็นไงถึงได้บ่รับบ่ดีเขาดึงไปไปเมื่อเมืองนรก คือคือพ่อแม่บอกให้คือเป็นสร้อยแหวนเงินทองอืมมือเฮือนข้านบ้านรถ ก็เอาไปจำนอกจำนำเอาไปขายเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เออบ่เหลือห้อยตีนห้อยมือพ่อแม่ไว้ นั่นน่ะลูกร้านเป็นกันค่ะอืม คือหรือว่าเอาเป็นตัวอย่าง เอาแต่ตัวอย่างถึงบ่ดีเออข้างมูข้างพวกดึงไปมวนไปหน้าเนาะ เออไปทุกหรือภาพไปค้ายไปกลางกูภาพไปร่มขึ้นในสิ่งบ่ถูกต้อง มันก็ต้องเป็นกรรมต้องรับกรรมต่อไปสำหรับคนนั้นทำคนนั้นได้ใช่ไหม เออถึงมาโทษดินฟ้าอากาศบ่ช่วยบ่ได้ เพราะว่าเป็นกรรมของเขาไงกรรมที่เขาสร้างมาก่อขึ้นมานะลูกเนาะ เออเอารับขันฟังเทศแล้วว่าอืมรับขันแล้วก็ขอเรียกแล้วพอคือเก่านั่นน่ะเนาะ เออขั้นบ่บอกกับบ่ได้อืม ขั้นบ่บอกกับหนังงอหนังงั่งลูกหลานก็ได้ขั้นบอกว่าถือกับปื้อกับปากอืมงานเตะถ่วยเตะข้ามเตะหัวเตะห้าวไปเนาะเออขั้นบ่เตะถือน้ำบักจับเลยก็ยังว่าอืม ให้มันได้ เอารถโรงพยาบาลหนึ่งหกหกเก้ามาเอาด่วนหนึ่งหกหกเก้ามาเอาด่วนผัดคือบาได้บักเขืออื่นอืมได้ไปหาเตะหาเตะห้างเด้อ ว่าถือรอบเช้ารอบแรมกับมือร้ายอืมหมอยืมอืม
ครับปู่
มันมือหลายรอบคือคนละกินข้าวหลายขาบอืม กินข้าวเช้าแล้วก็ยังข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ยังข้าวแลง บ่อยากเบา รำเอามันจะมวนแม่นบ่อีนั่งกองกอยเออ
ค่ะปู่
โอ้หน่อยอีพ่อเอ้ยจากมาร่ำดีครับ
อืม
อ่านชื่อให้หน่อยพ่ออ่านชื่อคนถูกรางวัลที่สองให้น้อยเออ เดี๋ยวก็มีรางวัลที่หนึ่งตามมาสำหรับงวดนี้เอารางวัลที่สองไปก่อนนางคำตั้งคุกสิตาใช่ไหม
ค่ะปู่
พร้อมครอบครัวคนโชคดีกับขอถวายเออปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมข้างน้ำมาคู่เด้อน้ำปูคือผาขาวปูตาผัดวานะ ผู้ขาได้รางวัลที่สองอือพอได้ปลดเรื่องนี้ถึงแต่ว่ากับบ่ปลดมือกับบ่ได้หลวงได้ร้ายเนาะอืมบ่คือรางวัลที่หนึ่งมันบ่ลูก
จ้า
คันรางวัลที่หนึ่งปลดเลยมันบ่ปลดเลยบ่อืม เออแล้วก็ให้ตึ๊บแล้วก็ให้ตับอืมพวกนั่งหรอกนั่งร่ำนั่งเนาะ เออคนในทีมงานพอนะอืมเอองวดนี้รายรางวัลคือของงวดหน้าอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งงวดนี้คือถ่ายมืองามว่าขานว่าเออบอกถ่ายก้อนก็ได้ดอกพ่อพ่อได้ไปยื้อไปจับว่าขาน วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้า ขายรางวัลที่หนึ่งรู้จักไหมว่ามือตัวนั้น
ตัวใดล่ะปู่
บ่มีไผหูจัก
บ่มีแล้ว
รางวัลเลขท้าย เอาท้ายมายืม
ครับปู่
เอาท้ายของตัวครับเป็น
เอาท้ายสองตัวก็ได้ครับ
รางวัลที่หนึ่งก็เป่าเอาของคน
อืม
ครับ
มือบุญว่าท่านมาห่อเนาะ
ครับปู่
เอาเลขท้ายของตัวกับพ่ออารมณ์อร่วยให้ลูกให้ร้านได้เนาะใช้วันที่หนึ่งจำไว้ให้ดีเด้อ
ครับปู่
เพราะว่าจะจัดงานวันที่เก้าธันวาเฉลิมฉลององค์ปู่คือพระขาวเออขึ้นหอขึ้นห้องเฮ็ดบุญบ้านบุญเฮือน เออพอก็เลยว่าขั้นเฮ็ดบุญผ่านบุญเฮือนก็ต้องได้ถูกได้ราบได้ถูกได้มั้ง เออเป็นคือมงคลบ้านของอีนางราบบ้านเลขคือหาเกิดคุ้มบ้านเลขคือหาเกิดคุ้มมันกับมือแค่นั้นเด้อเด้ออืมบ่ได้เป็นงานบ้านผู้อื่นเด้องานบ้านเมื่อคู่นะ
ครับปู่ ครับปู่
หอปู่คือพระเขาเลขคือเก้าเก้าแปดยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่หายไปไหน เออบ้านเลขคือ แม่ขู่ห้าเกิดคุ้มหอปู่คือพระเขาเลขคือเก้าเก้าแปดเลขคือเก้าเก้าแปดงวดนี้เข้าบนเข้าล่างอ้าวคือว่ากันขันหนึ่ง
อืม
มันเป็นกังขันเด้อเด้อ
ครับปู่
อาผู้ใดอยากมือบุญมาห่วงขังอธิษฐานจิตเอาเด้อเด้ออธิษฐานมาทางจิตเดี๋ยวพ่อจะนั่งพินิจพิจารณานั่งข้างในดูว่าใครจะเป็นคนโชคดี ว่าจะมีเจ้าภาพจัดงานวันที่เก้าไหมติ้งตองติ้งตองผู้
อืม
ชู ผู้ บ่เหมือนวันจันทร์เนาะวันพุธว่าขันอยู่
ครับปู่
ผู้พฤหัสว่าขันพูดแต่กับพฤหัสเนาะอืม
ครับปู่
แล้วกะอืมแต่กูได้พอแต่กูได้นั่งข้างในบนเดียววันที่หนึ่งเนาะลูกเนาะ
ครับ
วันที่หนึ่งธันวาเป็นมือขันวันดื้อ เป็นเดือนที่องค์ปู่คือพระขาวลงมาจุติคือบ้านก็คือห้าเกิดคุณ ห้าเกิดคุณไม่ใช่ห้าเกิดสองเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะหรือยังไม่เปลี่ยนแปลง
ครับปู่
ยังอยู่ที่เก่ายังอยู่จุดเดิมบ้านเลขที่แม่ครูก็ไม่ได้สูญหายไปไหน พากันจำได้ว่า
จำได้จ้ะปู่
จำได้ครับปู่
จำได้ว่า เออจำได้กับพากันคือกันข้างเอาบุญอยากได้เด้อเด้อ
จ้าปู่
อยากได้บุญให้ข้างเอาอยากคือเลขก็ให้คือเอาอืม อย่าโทษกันลูกอย่าโทษร่มโทษแรง อย่าโทษป่าโทษดินเออบางเทื่อบางทื่อดวงเฮามาบ่ท่านหอดท่านถึงแม้แต่ขั้นคนบ่หูหนวกก็จงจะได้เงินเนาะ อันพ่อเว้าน่ะอืมเว้าว่าจังได เออได้เงินอยู่ดอกพ่อมันเอาบ่ได้เออนั่นก็คือเขายอมรับมันบ่
ครับปู่
เอาไม่ได้ซื้อไม่ได้ก็มือ นี่ล่ะสิ่งไรบ่มันของเจ้าของเอามือไปใกล้มันก็ฮ้อนก็ไม้รู้จักไหมก็เหมือนเลขเหมือนเบอร์นั่นแหละลูกอืม
อืม
อันไหนถ้าไม่ใช่ของเราถ้าไม่ถึงเวลายื้อยังไงก็ไม่ถึงเข้าใจไหม
ครับปู่
เออมันเป็นคือการกินการทานของเท่านั้นน่ะอ้าวขอให้อีนั่งเข้าแต่มือถกมือราบมือถกมือมันอายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะเอออ้าวได้รางวัลที่สองวันหนาได้รางวัลที่สามบาท ก็คือบ่เลี้ยงไปวันที่หนึ่งค่ะ
อืม
อืมอันนี้เอฟซีผ่านทางช่อง ยิ้มแล้วรวยมา
ครับปู่
เออด้วยใจอันเป็นกุศลแล้วพอเด้อผู้ใดคือเว้าคือว่าแล้วแต่จะว่าหังมาคู่ได้คำมาคู่บ่มือผู้ขากับบ่ได้คือดอกว่าข้างผู้ละคนโตแย่งไรเรื่อง
ครับปู่
มันมือปลายข้างเนาะ
ครับ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเออบางคนก็เออเขือดแท่งมาคู่ได้ว่าค่ะอืมมันผู้ได้มากกล้าเว้ากล้าว่าเออว่าบ่คือบ่ข้างว่าบ่กึ่งบ่ข้างเออมาเบิ่งเอาเนาะลูกเนาะอันนั้นก็แล้วแต่เขาเนาะลูกเนาะแล้วแต่ใจไผมันอืมคิดดีก็ได้ดีคิดไม่ดีก็ได้ไม่ดีแค่นั้น